สวัสดีเรียนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อาจารย์จะมาสอบกันนะครับ สอบการวาดรูปนะครับ พร้อมไหมเอ่ย
พร้อมแล้วครับ
โอเค อาจารย์จะแจกกระดาษนะครับ และนี่ก็คือแบบที่อาจารย์จะให้วาดนะครับ
โอ้โห
ลงมือได้เลย
เฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บเฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บเฮ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยอุ๊บจุ๊บปุ๊บ
สิบนาทีผ่านไป เอาละ หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาเร็วจังปึ๊บปึ๊บเก็บก่อน
เฮ้ย ชึบ เอาละ เอาผลงานมาโชว์หน่อยสิ
ได้ครับผม นี่ครับ
อืม ควรปรับปรุงนะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย
ครับผม นี่ครับผมมาแล้ว
เอ่อ อืม หึ เฮ้ย นี่แหละเฮ้ย หัวเราะทำไม เออ ไม่ดีเหมือนกันนะ ปรับควรปรับปรุงด้วย
ครับผม นี่ครับของผม
อืม ใช้ยังไม่ได้เลยนะ
ผมมาแล้วครับ เอ้ย นี่ครับผม
เออ แย่แย่แย่ควรปรับปรุงด้วยล่ะ
ขอบคุณเพื่อนที่ตบมือครับ เดี๋ยวผมจะปรับปรุงนะครับ ต่อไปตามผม นี่ครับ
อืม ยังใช้ไม่ได้เลยนะ มันคนละรูปอะ
นี่ครับตามผม นี่ครับ
ไม่ใช่รูปแบบนี้สิ ควรปรับปรุงด้วยล่ะ
ต่อไปตามผมแล้ว นี่ครับผม
โอ้ เยี่ยมไปเลย สุดยอด
เย้ดีใจด้วยนะเธอเก่งมากเลยเอาล่ะตามผมโอ้ยนี่ใครทำนายทำเหรอ
เปล่านะ ฉันไม่ได้ทำ
เฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะ นี่ครับของผม โอ้แย่แย่แย่
ขอปรับปรุงด้วยนะ
นี่นี่แย่แย่ อู้